علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي อัลลรัสูลิฮิลกิริมอัลมาบะอัสลามุอะลัยกุมวะราะห์มะตุลลอฮิมบะบารักาตุข้าวบอกควาพรักความสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกของอัลลอฮ์สุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบาปของพระองค์อยู่เสมอทุกขณะย่างก้าวทุกลมหายใจของผู้ที่ศรัทธาตั้งแต่หลับจนตื่นทุก เช้าจุดสายบ่ายจุดเย็นเป็นจนตายพี่นะครับรักอัลลอฮ์และก็รักท่าราซูลอัลลออะไรฮิวัสลัมรักบรรดาบุคคลที่อาาัลลอฮ์รักบรรดาสหฮาบะของท่านนาบีมมุฮัมมัดสุลลออะไรฮิวสลัมซึ่งกว่าจะได้มาซึ่งอิสลามความยากลําบากได้เกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับเป็นข้อคิดให้กับเรานะครับว่าอัลฮัมดุลิลละ อัลลอฮ์ให้ความสุขสบายนะครับและปัจจุบันครับเราขอดุอาให้กันนะครับแล้วก็ขอให้เป็นคนหนึ่งส่วนหนึ่งจากความรู้ความสามารถที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ด้วยกับไอคมะวิทยาปัญญาได้มีส่วนร่วมไปส่วนที่เติมเต็มในการที่จะทํางานรับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์ครับด้วยกับสัมมาอาชีพของเราความถนัดที่อัลลอฮ์ัลอ์ได้สรงให้ด้วยกับความแตกต่างของอาชีพร่วมมือกันร่วมใจกันเผยแพร่อิสลามร่วมกันนะครับพี่น้องครับ เ,เรายังคงอยู่ของเรื่องของท่านของเรื่องราวของท่านนาบีมุฮัมมัดสุลตลอะัยฮิวะสลัมหลังจากที่ท่านนาบีได้ประกาศคำกล่าวกุลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ุฟเลฮูนกับบรรดาชาวกุเรชมกะอบูลาฮับซึ่งาฐานะสถานภาพเป็นลุงก,ก็ประกาศตัวเป็นศัตรูนะครับตับบัจจาอบีลาฮับวิววะต์อัลลอฮ์ก็ได้ส่งประทานอายะกรานสองมือของอบูลาฮับ จะจับจงพินาศสิ้นนะครับและเขาก็ได้พินาศแล้วจากอันการที่อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวถึงนะครับหลังจากนั้นท่านซุโลโล์ลุลลอฮ์อะัยฮิบอัสลามก็ประกาศอิสลามด้วยกับความเปิดเผยจงประกาศอย่างเปิดเผยในสิ่งที่เจ้าถูกบัญทาและจงเห็นหลังให้กับพวกพิธิปัติ พวกที่เป็นผู้ที่ปฏิเสธทั้งหลายนะครับท่าเราสูลลอสลันล้ออะไรเหวอสลามจึงจัดการกับความงมงายแต่ที่นําเรียนว่าการตั้งภาคีที่มีต่อบระองนะครับด้วยกับวิธีการกับการนําเสนอไม่ใช่พิธีการไม่ใช่พิธีไม่ใช่วิธีการตอบโต้ด้วยกับน้ําเสียงด้วยกับเรื่องราวที่เกิดให้เกิดความรู้สึกขัดใจนะครับรู้สึกโมโ oh หแต่พัฒนวีใช้ข้อที่จริงเกี่ยวกับ ที่บอกถึงเหตุผลว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่บรรดาจเจวิตบรรดาเทวรูปที่อยู่รอบกะบะานะเพลานั้นจะให้คุณหรือให้โทษกับพวกท่านได้เลยแต่อัลลอฮ์สุบฮานาหูตาลาแต่เพียงพระองค์เดียวเตอะน,นั้นที่จะให้คุณให้โทษฉะนั้นจงหันห่างละทิ้งจากการเคารพสักการะบรรดาเทวรูปเหล่านี้เถิดมันก็สร้างความ ความโมโหความแค้นอย่างมากกับชาวมกาักกะจากนั้นชาวมักกะเนี่ยเป็นนะครับก็รู้สึกโกรธเคืองแล้วก็พลาดใจพวกเขาพากันต่อต้านเมื่อได้ยินคํากล่าวถึงความหลงผิดของชาวมุริสกีนที่กรพสักราตระต่อจเวตเป็นประเด็นเสียงฟ้าร้องที่ทําให้บรรยากาศสั่นสะเทือนไปหมดเลยชากุเรสเตรียมพร้อมจะจัดการกับกระแสที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันด้วยการเกรงว่าจะมีผู้คนได้คล้อยตาม กันอย่างมากมายเพราะเท่าที่ทราบพวกเ,เขารู้ว่ามีผู้คนได้เริ่มคล้อยตามท่านนาบีมุฮัมมัดส,สุลลอัลลอฮอะลัยฮวสซลามพวกเขาลุกขึ้นมาต่อต้านการเชิญชวนในครั้งนี้เพราะเข้าใจดีถึงแก่นแท้ของอ ي มานการศรัทธาที่จะต้องปฏิเสธพระเจ้าทั้งหลายอื่นจากอัลลอฮ์เข้าใจเข้าใจว่าการศรัทธาคําสอนนะครับวันอัคีรอหรือวันโลกนั่งคือการที่จะต้องปฏิบัติตามคําสั่ง อย่างสมบูรณ์ไม่มีทางเลือกใดสำหรับผู้ศรัทธาและทรัพย์สินของพวกเขาครับในเุ้ความศรัทธาในคาสอนนี้นะครับยังหมายถึงการปฏิเสธอํานาจและความยิ่งใหญ่ของชาวกรที่มีเหนือกว่าชาวอารับอื่นๆซึ่งจ้งทําให้พวกเขาต้องยกเลิกการตามสิ่งที่พวกเขาพึงพอใจด้วยนะครับต้องยกเลิกการกระทาที่นํามาซึ่งความวุ่นวาย และก็ต้องเลิกทำสิ่งชั่วร้ายที่เคยกระทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเพราะทราบถึงใน,ในยะเหล่านี้นะครับผู้จิตใจของพวกเขาจึงปฏิเสธเพราะพวกเขาได้รับอะไรครับพวกเขาได้รับผลประโยชน์ชาวกุเรตมกากะที่เป็นคนทีหน่หัวหน้าหัวหน้าทั้งหลายเป็นผู้ที่ส่วนมากก็คือประกอบธุรกิจความเชื่อหรือความศรัทธาเช่นคนคนหนึ่งจะไปกราบไหว้บูชาบรรดาเทวรูปที่รอบกระบานณะเวลานั้น รหรือจะไปเชื่อสัตว์พรีบนแท่นบูชาก็ต้องซื้อสิ่งของในการที่จะไปทำการศักกระจากพวกนี้พวกนี้ก็เลยเรียกว่าเป็นการประกอบสามาอาชีพกับคาขายธุรกิจความการศรัทธาพวกเขารู้ดีว่าถ้าหากว่าพวกคนเหล่านี้ถ้าหันกลับไปสู่การศรัทธาต่ออารงค์เดียวพวกเขาก ธุรกิจทั้งหลายของเขาก็จะต้องล่มจมเป็นแน่นี่คือไม่เพียงแค่นั้นตอนนั้นท,ท,ทั้งที่พวกเขานั้นรู้ว่าอัลลอฮ์คืออาหาัดอัลลอฮ์คือพรอัลลอฮ์คือพระเจ้าองค์เดียวแต่พวกเขาก็พา,ากันต่อต้านท่านนาบีมุฮัมมัดสุลตออะไอย่สลัมเพราะไม่ต้องการที่จะให้ธุรกิจของเขาเนี่ยนะครับล่มจมหรือขาดทุนสัจธรรมมาแล้วแต่ไม่ยอมรับนั่นเองนะครับ พวกกูเรศเนี่ยเป็นน้องที่รักขอเราครับรู้เรื่องนี้ดีแต่พวกเขาจะมีท่าทีอย่างไรกับผู้ชายที่มีสัจจะและก็ซื่อสัตย์คนนี้ทั้งยังเป็นคนดีและมีมาร,รยญาติดีที่สุดพวกเขาไม่รู้เลยว่านับตั้งแต่นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์อันยาวนานของบรรพบุรุษและกลุ่มชรงพวกเขาเองจจยังมีใครเหมือนกับชายภูนี้อีกหรือไม่นั่นหมายถึงท่านนะบีม,มุฮัมมัดส,ลลลสลลลุลลัลอะฮิวะซัลลัมครับ พวกเขาสับสนมึนงงในเรื่องนี้มากอย่างครับแต่ก็เหมาะสมแล้วที่พวกเขาจะสับสนและก็มึนง,งงกันนะครับหลังจากที่พวกเขาดำนดปรึกษาหารือกันได้ก็สรุปได้ความว่าไม่มีวิธีการใดอีกแล้วที่อะไรครับที่นอกจากพวกเขาจะต้องไปหาอบูตอลิบซึ่งเป็นคุณลุงของท่านนาบีมุฮัมมัดสุลล,ออลัลอยอะไริวะสลามถือว่าท่านเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นหัวหน้าของชาคูเรต เป็นหัวหน้าของชาวอารับที่ผู้คนให้ความเกรงใจและท่านอบีมุฮัมมัดสุลลัลุอะลัยฮิววสซาลัมก็ไม่ใช่ใครท่านก็เป็นหลานของท่านอบูตอลิฟนะครับก็ไปหาแล้วก็เพื่อนที่จะให้ท่านอบูุตอลิฟเนี่ยดิ้งห้ามหลานชายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดสุลลัลกุอะลัยฮิววสซาลัมห้ามยุติบทบาทในการที่ยุติบทบาทในการที่จะทําการเผยแพร่พวกเขาเห็นว่า คำร้องขอของพวกตัวนั้นเป็นสิ่งที่ต้องเอาจิงเอาจังและก็เป็นความรู้สึกว่ามันถูกต้องนะครับพวกเขาพยายามยืนวันยืนยันนะครับว่าการด่าวะการเชิญชวนไปสู่อลัลลอฮ์นั้นให้ละทิ้งพระเจ้าจวเจวทิทูปัานพวกเขาและการประกาศว่ามันไม่มีไม่ได้ไม่ให้คุณไม่ให้โทษไม่เอ,อื้ออํานวยประโยชน์อันใดและไม่มีความสามารถใดน,นั้นถือว่าเป็นอะไรถือเป็นการด่าทอนะครับคนที่คิดร้าย คนที่ไม่หวังดีนะครับก็จะคิดในเรื่องดีกลายเป็นเรื่องที่ไม่ดีไปแต่ดังนี้ครับก็ปรากฏว่าพวกเขาก็เหมือนกับว่าเนี่ยทิ่งที่หลานของท่านมาพูดมันเหมือนกับการดูถูกพวกเราอย่างรุนแรงในการที่เราไปกราบไปสักการะไปบูชาบ,ชาบูชาบรรดาเทพปรูปเพราะอะไรก็พวกเราก็ทํากันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมันเป็นศาสนาของปู่ย่าตายายเราของบรรพบุรุษของเราแล้วจะอยู่ๆจะมาให้ละทิ้ง มันจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับนัาจะเป็นการกล่าหาบุรุษบรรพบุรุษที่ยึดมั่นในศาสนานี้ว่างโง่เขลาและก็หลงผิดอันที่จริงแล้วมิได้มีนัยยะดังนั้นเลยคนเขาเสียชีวิตไปแล้วก็อยู่ที่ความพอพระทัยของและความประสงค์ของพระองค์ดังนั้นเมื่อพบพกบฏทีการเช่นนี้เมื่อพบ วิธีการที่จะจัดจาการเรื่องนี้ได้พวกเขาจึงรีบไปหาอบูตาลิบทันทีนะครับเขาไปหาท่านอบูตาลิบต้องการจะให้ยุติบทบาทของท่านนาบีม,มุฮัมมัดสุลต่านอะไรหัวสลันฉะนั้นพวกเขาตัวแทนของชากุเลก็ไปพบกับท่านอบูตาลิบท่านอิมุสากหรือ่าท่านอิมุสากนะครับรอฮีมฮูร้อนนะครับได้กล่าวว่าบรรดาผู้นำชากุเรกได้ไปหาท่านอบูตาลิบครับแล้วก็กล่าวว่า โอท่านอบูตลิบเอ๋ยหลานของท่านได้ด่าทอพระเจ้าบรรดาบรรดาพระเจ้าของพวกเราตำนิศาสนาของเราเหยียดหยามความคิดของเราและก็กล่าวหาว่าบารรพุรุของเราหลวงผิดดังนั้นมันก็จะมีอยู่สองตัวเลือดนะครับเท่านั้นก็คือท่านจะต้องยับยั้งเขาเลือกในตัวของท่านหรือปล่อยให้เราจัดการกับเขาเองอันที่จริงมันอะไรครับ ท่านเหมือนกับเราแต่กับแตกต่างจากเขาจริงนักเมื่อเป็นเช่นนั้นน่าจะเป็นพอ,อพอที่เราจะจัดการพวกเขาเองอเหมือนกับการว่าจะขอถ้าหากท่านอบูตะลิบยังยังนิ่งเฉยกับเรื่องนี้เพราะเขาบอกท่านขอพวกเราขออนุญาตนะ,ะหรือจะไม่ขออนุญาตก็ได้ในการที่จะหยุดยั้งการปฏิบัติหน้าที่ดาวะเชิญชวนไปสู่อัลลอฮ์ของ ท่านนบีม,มุฮัมมัดส,สุดลตัลอืออะไนฮิวะสัลลัมครับอบูตลิบก็ตอบพวกเขานะครับว่าด้วยคำพูดแห่งลึกซึ้งคือท่านท่านอบูตลิบเนี่ยเป็นลุงของท่านนบีนะครับดูแลท่านนบีมาตั้งแต่เล็กนะครับสามสิบสี่สิบปีนะครับอยู่ดูแลแล้วก็รักหลานคนนี้รักท่านนบีมากนะครับแต่ท่างกับเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ทินักเจรจาคนที่ประณีตประนอมอารมณ์อรล่อยนะครับคำพูดที่ลึกซึ้งของท่านเนี่ย และก็ชานฉลาดมากๆจนพวกเขาต้องแยกย้ายกันกลับไปส่วนทาลรอซูลสลอมลอฟอะไลฮิวะสลามก็ได้เผยแพร่ศาสนาของอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ดาว่าไปสู่พระองค์อัลลอฮ์สุบฮานะหูวตาลาครับในอิมามอิดวิชามครับได้กล่าวเรื่องนี้พี่น้องครับท่านนาบีมุฮมัส,สลมลุลอลอฟอะไลฮิวะสลามครับยึดมั่นนะครับศรัทธาต่ออัลลอฮ์มั่นใจในอัลลอฮ์และท่านก็รู้แล้วว่าต่อไปนี้ สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาอย่างแน่นอนแต่ท่านก็ไม่ประวัติท่านพึงเพราะท่านสู้ดีว่าเราจะทรงช่วยเหลือท่านเทุกา์จะเป็นอย่างไรนะครับสรุรตุนนะเบวีเรื่องราวท่านอบ,บีุียอยากได้เพื่อเราจะติดตามรับชมโอกาสต่อไปครับวันนี้จาเลาไปก่อนนะครับซุบฮานากะลอฮุมัมบิฮัมดิการชาฮาุอัลลอฮ์อิลลาฮ์อิลลาอันตะอัสตัฟุรุกะวะตูบุอิไล a ล s a l a m u a l a i k u ะ w a r ม h m a t u l l a h i w a b a r a k ครับ قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى قال لا تخافا إنني معكما أسمع